สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง วี วี่ News นะคะ หลังจากที่เมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ แอดก็ได้เข้าไปดูคลิปในช่อง YouTube ของคุณย่าสุภาพนะคะ คุณย่าสุภาพ คุณย่าสุภาพก็วันนั้นก็นั่งดูคลิปนะคะ ก็มีความสุขที่เห็นน้องนะคะ ได้มาลัยน้ำใจจากพี่ๆน้องๆ FC ของน้องเป็ดน้อยก๊าบๆนะคะ หลังจากที่น้องนะคะ น้องเป็ดน้อยก๊าบๆหรือคำหล้า ลำละครเพชรลำเพลินคนนี้นะคะ ได้ไลฟ์สดไป 2 ครั้งนี่แหละค่ะ ที่ผ่านมานะคะ น้องก็เอามาลัยน้ำใจที่ได้จาก FC ของคำหล้านะคะ ที่เอ็นดูสงสารน้องนะคะ โดยมอบมาลัยน้ำใจให้น้องประมาณครั้งละ 30,000 อู้ เยอะอยู่นะคะ คิดดูสิคะ 30,000 2 ครั้งก็ประมาณ 60,000 นะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ได้รวมจาก อันนี้เฉพาะมาลัยนะคะ ไม่ได้รวมจากเงินที่ FC ทางแถวอเมริกาหรือฝั่งไทย FC บางคนก็ไม่ได้ให้มาเป็นมาลัยนะคะ ก็เป็นเงินโอนไป ก็ไม่ได้รวม อันนี้ก็น่าจะเยอะอยู่นะคะ ประมาณ 6-7 หมื่นได้มั้ง 2 ครั้ง ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ สำหรับน้องที่เพิ่งจะเปิดตัวนะคะ ยังไม่เปิดฤดูกาล คิดดูสิคะ ถ้าเปิดฤดูกาล น้องคำหล้าเพชรลำเพลินคนนี้จะได้มาลัยน้ำใจจาก FC เท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะ ที่เห็นในคลิปที่ช่องนะคะ ครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพนะคะ โดยน้องเป็ดน้อยก็ได้เปิดกล่องข้าวหรือทางภาคอีสานบ้านเราเรียกว่ากระติบข้าวนะคะ ที่หลวงพ่อน่าน ขนาดกระติบข้าวที่จะใส่เงินนะคะ หลวงพ่อก็ยังเอาให้นะคะ เอาให้มาใส่มาลัยน้ำใจจาก FC นะคะ หลวงพ่อวัดอะไรวัดกลางวัดอะไรนี่แหละที่น้องพูดในคลิปนะคะ ของน้องคำหล้านะคะไลฟ์สด2ครั้งได้เงินประมาณ 60,000 กว่าบาทนะคะโอ้เยอะมากนะคะ และหลังจากที่น้อง เปิดกระติบข้าวแล้วก็ น้องก็ยังนะคะยังนึกถึงยังไม่ลืมนะคะไม่ลืม FC ไม่ลืม ผู้มีพระคุณนะคะน้องก็ยังเห็นภาพแล้วก็ เนาะ มารยาท อ่อนน้อมถ่อมตนนี่มาเลยนะคะเห็นเลยนะคะน้องก็นั่งพนมมือขอบคุณ น้ำใจจาก FC พี่ๆน้องๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาว หรือทั่วโลกฝั่งยุโรปอเมริกานะคะ และน้องก็พูดต่ออีกว่าถ้าไม่มี FC ก็ไม่มีวันนี้ เห็นไหมล่ะคะว่าน้องนะคะ น้องมีความ อ่อนน้อมถ่อมตนขนาดไหนนะคะ มองแล้วก็ นะคะ ดูเป็นคนน่ารักนะคะเพราะก่อนที่จะ เก็บมาลัยน้ำใจนะคะน้องก็ยัง ขอบคุณแฟนเพลงแฟน FC แฟนคลับแฟน FC นะคะที่หยิบยื่นให้นะคะ อันนี้ก็เป็นความงดงามความมีเสน่ห์ของ น้องเป็ดน้อยของเรานะคะ และคุณย่านะคะหลังจากที่น้องได้ขอบคุณ FC พี่ๆน้องๆนะคะที่ให้มาลัยน้ำใจกับน้องนะคะคุณย่าสุภาพก็พูดเสริมนะคะเหมือนกับว่า เสริมนะคะให้น้องคำหล้านี่รู้จักขอบคุณก็เหมือนเป็นการสอนในตัวนะคะ เป็นการปูทางสอนให้น้องคำหล้านะคะรู้จักขอบคุณในความเมตตาสงสาร ของ นะคะของ FC ของแฟนคลับแฟนเพลงพี่ๆน้องๆที่ให้ กำลังแรงใจ และเป็นมาลัยน้ำใจในครั้งนี้นะคะและคุณย่าก็ ประมาณว่าอวยพรนะคะว่าขอให้ได้ ขอให้สิ่งนั้นนะย้อนกลับไปให้กับแฟนเพลงแฟนคลับ FC พี่ๆน้องๆของน้องคำหล้าของเพชรลำเพลินทุกคนนะคะ ให้คืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าและต่อไปก็ ขอความเมตตาให้พี่ๆน้องๆนะคะเมตตาสงสารน้องเป็ดน้อยต่อไปช่วยกันผลักดัน ให้น้องดังๆปังๆอันนี้เป็นคำพูดของแม่ของคุณย่าสุภาพผู้มีเมตตานะคะ ความเมตตาของคุณย่าสุภาพนี้ไม่มีวันลดเลือนนะคะมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นทวีคูณนะคะ ซึ่ง คุณย่าก็พูดต่ออีกว่าเงินคำนะคะก็คือเปรียบเทียบให้ดูให้เป็ดน้อยได้รู้ว่าเงินคำไม่ใช่ของหาง่ายแต่ FC ยังให้เรา และคุณย่าก็ยังแสดงความดีใจนะคะกับน้องด้วยความสงสารและก็ยังอวยพรให้น้อง นอกจากจะอวยพรให้ FC แล้วก็ยังอวยพรให้น้องอีกนะคะว่าให้อนาคต ให้คำหล้า มีความเจริญก้าวหน้า และ ไปถึงฝั่งฝัน เจริญก้าวไกล เมื่อมาอยู่ด้วยกัน นะคะก็รักเหมือนลูกเหมือนหลาน ซึ่งนะคะแอดก็ได้ดูคลิปแล้วก็อดดีใจแทนไม่ได้นะคะสำหรับเป็ดน้อย และก็แอดก็ขอให้เหมือนกันนะคะขอให้เป็ดน้อยหรือคำหล้าของเรานะประสบความสำเร็จ และก็อยากจะขอบคุณคุณย่านะคะผู้มีใจนะคะเมตตากว้างขวางผู้มีเมตตาขอให้คุณย่านะคะคุณย่าสุภาพ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเป็นร่มโพร่มไทรให้น้องเป็ดน้อยของเราได้พึ่งพิงพึ่งพาอาศัย นะคะให้ลูกหลาน นะคะได้พึ่งพิงต่อไปนะคะเป็นร่มโพร่มไทรเลยนะคะ และแอดก็ยอมรับนะคะ ว่าบางครั้ง แอดเองก็ บางทีก็เห็นน้องร้อง ไม่ดีตรงไหนเราก็อยากจะติอยากจะคอมเมนต์นะคะแต่การคอมเมนต์ของแอดนะคะ ไม่ใช่คอมเมนต์ เพื่อให้ น้องท้อถอยนะคะแต่เป็นการคอมเมนต์ให้น้องสู้เป็นการคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ ให้ก็คือคอมเมนต์บางทีเราก็คอมเมนต์ว่าน้องไปนิดนึงแต่ก็คือ ก็เพื่อไม่ใช่การทำลายนะคะอยากให้น้องโด่งดัง ให้น้องนะคะฝึกฝน เพื่อจะเป็นการปรับปรุง พูดง่ายๆก็คือเป็นการติเพื่อก่อไม่ใช่เพื่อทำลาย ยังไงก็ขอให้น้องโด่งดังขอให้น้องน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ หลังจากที่ได้ฟังแอดนะคะได้พูดคุยเกี่ยวกับคลิปนี้แล้วนะคะเราก็มาดูมาฟังคอมเมนต์นะคะว่าคอมเมนต์ที่มีต่อคลิปนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คลิป คอมเมนต์แรกนะคะ ก็จะประมาณว่าขอบคุณคุณย่าที่ห่วงใย ขณะเจ้าเป็ดน้อยไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร พักอยู่รีสอร์ทไม่รู้จะกินนอนอย่างไรพัดบ้านต่างเมืองมาหาความฝัน คุณย่าก็เป็นห่วงด้วยความเมตตากรุณาปราณีบุญบารมีสมกันส่งเสริมไปรับมาอยู่ด้วย บ้านตอนแรกผมน้ำตาไหลเลยขอให้คุณย่าเจริญรุ่งเรืองทั้งอายุวรรณะสุขะและปฏิภาณ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรลูกหลานเป็นที่รักใคร่ของลูกหลานตราบนานเท่านาน อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จาก FC ท่านหนึ่งนะคะ บอกขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณคุณย่านะคะที่มีความเมตตากับเป็ดน้อยก๊าบๆของเรานะคะ และคอมเมนต์ที่2นะคะ ประมาณว่าเป็ดน้อยจะต้องเรียนรู้การเร่งจังหวะของดนตรีคนดูจะได้สนุกไปกับเราโดยไม่เบื่อสำเนียงภาษาไม่มีปัญหาอยู่ที่จังหวะก็เหมือนเราร้องเพลงฝรั่งจะให้เป๊ะคงต้องฝึกอีกตั้งแต่เด็ก อย่ายอมแพ้นะเรามาไกลแล้วสู้ๆและคอมเมนต์ที่3นะคะ คอมเมนต์ที่2นี่เป็นการเชียร์นะคะเป็นการบอกสอนน้องนะคะอันนี้ก็คือติเพื่อก่อเหมือนกันนะคะและคอมเมนต์ที่3คอมเมนต์ที่3บอกว่าอันนี้น่าจะเป็นการชื่นชมนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณย่าสุภาพนะคะ ก็คอมเมนต์ที่ 3 ก็บอกว่าคุณนายแม่ใจดีคำพูดคำสอนดีมาก เป็นผู้ปิดทองหลังพระแท้จริงอย่าลืมบุญคุณโอกาสความรักความเมตตาที่คุณนายแม่มอบให้เด้อเป็ดน้อย อันนี้ก็เป็นการบอกสอนเป็ดน้อยนะคะว่าให้รู้จักบุญคุณนะคะ คุณย่าช่วยมาเยอะนะคะ และคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณย่าเมตตาน้องน้องก็ มีความสุภาพมีสัมมาคารวะน่ารักค่ะ อันนี้ก็ชมคุณย่านะคะเหมือนกับว่าที่เป็ดน้อยมีสัมมาคารวะนี่ก็เกิดจากการสอนการเป็นแบบอย่างที่ดีของคุณย่านั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะคอมเมนต์ต่อมาสิ่งที่ได้รับตอบแทนเพราะบารมีความเมตตาของคุณย่าสุภาพ พ่อผู้ใหญ่แม่พรและทุกคนในเพชรลำเพลินอาจารย์นักดนตรีขอบคุณ ต้องกตัญญูเด้อน้องล่าที่สำคัญสุดๆคือคุณย่าขอบคุณขอบพระคุณแทนคำหล้าเด้อครับ หลักคำ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างบางคอมเมนต์นะคะที่หลังจากเข้ามาดูคลิปเหมือนแอดนี่แหละค่ะก็ต่างก็คอมเมนต์ ดีๆทั้งนั้นค่ะให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณคุณย่าส่วนมากจะเป็นการขอบคุณคุณย่าที่ให้ที่พักพิง ให้การช่วยเหลือมีเมตตาแล้วก็บอกสอนน้องนะคะ สำหรับแอดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC พี่ๆน้องๆเช่นกันนะคะที่เข้ามากดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับช่อง วี วี่ News ในครั้งนี้นะคะและสัญญานะคะว่าแอดจะทำแต่คลิปดีๆนะคะ คลิปที่มันสร้างสรรค์นะคะเพื่อ ให้ FC พี่ๆน้องๆได้ชมได้ฟังกันนะคะสวัสดีค่ะ